สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงของคู่มือ RTA AA กันนะครับ ก็เป็นการหยิบจับ monster ที่น่าสนใจใน patch นี้นะครับ หรือในการเล่นซีซั่นนี้มาพูดถึงกันนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครที่รู้สึกว่าคอนเทนต์แบบนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆฝากกดไลค์แล้วก็ที่สำคัญช่วยคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับว่าคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากหรือน้อยยังไงบ้างนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมโอเคครับวันนี้เรามาถึงคิวของน้องนะครับลิงธาตุลมนะครับก็เป็น monster ตัวหนึ่งที่มีการ buff เพิ่มขึ้นมาทำให้ตัวของน้องเนี่ยโหดขึ้นเยอะมากๆนะครับแต่ต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้หยิบยากอยู่นะแล้วก็มันจะต้องมีเรื่องของการคิดวิเคราะห์แยกแยะเยอะพอสมควรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill พระเอกของลิงลมกันก่อนว่าลิงลมเนี่ย skill เป็นยังไงบ้างเนาะอันนี้ผมอาจจะพูดสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันเนาะลิงลมเนี่ย skill ติดตัวครับมันจะเป็นการลด damage ของศัตรูลงนะครับผมคือสมมติว่าศัตรูมาตีเรา100หน่วยใช่ไหมฮะมันจะลดลงไป35หน่วยเลยครับเท่ากับว่าไอตัวของลิงลมเองอ่ะมันจะโดน damage เพียงแค่65หน่วยนะครับผมก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีนะลด damage นะครับผมไปถึง 35% เลยนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับมีโอกาสอีก 35% ที่จะเป็นการเคาน์เตอร์นะครับหรือเป็นการสวนกลับศัตรูที่มาตีเพื่อนน้องนะครับผมอารมณ์ประมาณว่าสมมติว่ามันมาตีเพื่อนน้องเนี่ยน้องจะมีโอกาสในการเคาน์เตอร์นั่นเองครับผมและทีนี้ในการเคาน์เตอร์เนี่ยมันเป็นการเคาน์เตอร์ด้วย skill ที่1เนาะการเคาน์เตอร์ด้วย skill ที่1อ่ะ skill ที่1อ่ะเป็นการตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ติดสถานะ stun ด้วยนะครับผมแต่ทีเนี้ยสิ่งที่มันมีการ buff เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นการเคาน์เตอร์นะครับด้วย skill ที่3เนี่ยมันจะมีโอกาสติดในเรื่องของ rebuff นะครับผมเพิ่มขึ้นถึง 50% อารมณ์ประมาณว่าถ้ากิน skill เต็มแล้วลิงเกิดเคสของการสวนจาก skill ติดตัวเนี่ยมันจะเป็นการตีติด stun 100% เลยนะเพื่อนๆโอกาสที่จะ fail เนี่ยน้อยมากนะผมคือแบบถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีปีกก็ เต็มตัวสะดุ้งได้เลยฮะสวนทีคือแบบหน้าแหกนะผมคือมันตัด combo ได้ดีอ่ะมันตีปั๊บมันพอมันเคาน์เตอร์เสร็จใช่ไหมเพื่อนๆแล้วไอตัวของศัตรูติดสถานะ stun ไปเนี่ยคือมัน break combo ไปได้เลยครับเป็นตัวที่เกรียนมากนะครับ แล้วก็ skill ที่2อ่ะ skill ที่2ดีด้วยนะฮะเป็นการตี damage เป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือจะเป็นการเกราะแตก2 turn นะครับผมพร้อมกับเป็นการเพิ่มเกจของตัวน้องเองอ่ะ 50% ด้วยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ make sense นะครับแล้วก็ดีมากๆกิน skill เต็มอ่ะ cooldown แค่2 turn เองเพื่อนๆกระทุ้งเรื่อยๆเลยนะครับผมประมาณนี้ตัวของ lead นะครับเป็น lead HP all นะครับไป 33% นะครับก็ lead ก็ถือว่าดีอยู่พอสมควรนะ ตัวนี้การใช้งานจริงๆก็ใช้งานได้เยอะนะคอนเทนต์ตีคนนี่ไปได้เกือบหมดเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับตัวของลิงอ่ะเป็น monster สาย HP จริงไหมแต่ว่าตัวของค่า speed นะครับ def แล้วก็ตัวของค่าอะไรต่างๆอยู่ในช่วงของการ perfect off มากๆเลยครับเยอะมากๆครับเลือด ATK def แล้วก็ตัวของ speed นะครับถือว่า perfect มากๆเลยนะครับแต่ที่เนี้ยลิงลมผมว่ามันทำ rune ยากนะเพื่อนๆเพราะว่าลิงอ่ะมันต้องการ status ครบทุกเรื่องเลยครับผมมันจะเป็นตัวของต้านทานแม่นยำ cri rate cri dam นะครับผม speed เนี่ยมันเอาเยอะพอสมควรนะฮะ ลิงลมใน phase ที่วันใส่อยู่ตอนนี้วันจะเล่นเป็นสายรับนะครับไม่ได้เป็นสาย damage จ๋าเกินไปนะจะเป็นการสายรับตีนประมาณหนึ่งเลยนะครับผมเลือดจะเยอะพอสมควรนั่นก็คือ 23K นะครับมี damage หน่อยนะครับมี def แล้วก็มี speed บ้างเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยวน turn ไวๆนั่นเองนะครับแล้วก็มันใส่เป็นสาย cri rate นะครับไม่ใช่เป็นสาย cri dam เพราะว่าถ้าทำ cri dam มันทำยากมากๆครับก็เลยใส่เป็นสาย cri rate เอาแล้วกันเนาะแล้วก็ตัวของแม่นยำเนี่ยผมทำเยอะหน่อยเพราะว่าต้องการเกาะตรงเกาะแตกนะประมาณนี้เป็นต้นนะครับส่วนเรื่องของ rune ช่อง2เนี่ยวันนี้ไปทาง HP นะครับเห็นไหมช่อง2นี้ไปทาง HP แต่ที่เนี้ย ตัวของออฟลองเนี่ยทุกคนพยายามให้มันมีแม่นยำติดแบบนี้นะครับผมอันนี้คือออฟลองนะฮะแม่นยำ อันนี้เป็นแบบนี้เลยนะครับผม จริงๆอ่ะผมอยากเอา cri rate ออกมากนะก็เอาใส่เป็น def ไปแต่ว่าเอาจริงๆนะคือมันไปกระทบกับ rune ข้างนอกด้วยผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้นะครับผมก็จะเป็น cri rate นะครับ cri dam มี def นะครับผมแล้วก็มี speed แล้วก็มีตัวของ ATK จริงๆตำแหน่ง speed เนี่ยควรเป็น HP นะแต่ไม่เป็นไรครับให้ได้ลิงมันได้เร็วหน่อยนะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวของHP เห็นไหมจะมีแม่นยำห้อยนะผมผมพยายามมีแม่นยำห้อยติดนะครับช่อง 2 กับช่อง6เนี่ยมีแม่นยำห้อยนะแล้วก็เป็น cri rate speed แล้วก็ cri dam นั่นเองครับผม ส่วนช่องที่1ครับช่องที่1ผมทำ5 off เลยนะครับก็คือตัวของแม่นยำแล้วก็ HP ATK cri rate แล้วก็ speed นั่นเองครับผมประมาณนี้นะครับเห็นไหม ส่วนช่องที่3ครับเหมือนกันเลยครับพยายามให้มีตัวของแม่นยำห้อยนะมี speed มี HP มี def แล้วก็มี cri rate นั่นเองนะครับผมอันนี้จะเลือกง่ายหน่อยนะครับ ทีเนี้ยมาช่องที่5กันบ้างครับช่องที่5ก็เหมือนกันครับช่องที่5จะมีตัวของแม่นยำห้อยไว้เห็นไหมนะครับมี cri dam นะครับผมมี speed มีตัวของ ATK แล้วก็มีตัวของ HP นั่นเองครับจริงๆตัวเนี้ยถ้ามันทำ perfect off ยากมากเนาะก็เอาเท่าที่เราไหวแล้วกันเนาะโอเคส่วน Artifact นะครับผม Artifact ฝั่งประเภทนะครับวันแนะนำเป็นตัวของ skill 1แม่นยำแล้วก็ skill 1 skill 2แม่นยำ skill 1กับ skill 2แม่นยำสำคัญมาก ตัวของแม่นยำเนี่ยอันนี้วันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเห็นแต่ผมก็ไปพูดกับใน stream นี่แหละเขาบอกว่าตัวของแม่นยำเนี่ยมันมีโอกาสเพิ่มในเรื่องของ stun จาก skill ด้วยนะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะใช่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะถ้าแบบมีข้อมูลที่ผิดพลาดอะไรมันต้องขออภัยไว้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ก็อันนี้ไปฟังเขามาอีกทีนึงแต่ผมมองว่ามันไม่รู้สิมันไม่ได้เห็นความต่างอะไรขนาดนั้นนะครับในมุมมองของมันนะในมุมมองของมันนะครับหรือเราอาจจะใส่เป็นแบบโฟกัสหนักๆตรง skill 2แม่นยำก็ได้นะเพราะ skill 2มันมีการเปิดก่อนนะอาจจะ make sense กว่าหรืออาจจะแบบเน้นแบบมีควรค่ามากกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ส่วนตัวของธาตุนะครับผมฝั่งธาตุเนาะผมเน้นไปทางเลือดลดนะครับแล้วก็ def เพิ่มนะครับเลือดลด speed เพิ่มนะครับประมาณนี้ทำไมถึงต้องเน้น2ตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวของลิงธาตุลมเองเนี่ยพอสมมติว่ามันเลือดลดแล้ว speed เพิ่มอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นการ skill 2แล้วมันจะเป็นการเด้งเกจที่เร็วพอสมควรแล้วพอเลือดลด def เพิ่มเนี่ยด้วยความที่ def มันน้อยเนาะเห็นไหม def มันน้อยมากๆนะผมก็เลยพยายามแบบเน้นประมาณว่าถ้าลิงโดนกระทำก่อนเงี้ยแล้วแบบช่วงแบบต้นเกมเนี่ย def เราเยอะหน่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เหมือนคล้ายๆกับเราก็จะตายยากขึ้นนั่นเองครับผมอันนี้เป็นจิต อันนี้เป็นมุมมองของผมนะใครที่แบบใส่ rune ยังไงก็แล้วแต่เลยartifact ยังไงก็แล้วแต่เลยฟรีสไตล์มากๆนะครับผมประมาณนี้ทีเนี้ยวันมีแมตช์มาให้ดูนะครับเป็นแมตช์ที่วันเล่นนะครับผมทีเนี้ยลิงนะครับผมมันหยิบเป็นการ draft นะครับลิงเนี่ยมันหยิบเป็นการ draft มันไม่ได้เป็นการแบบคล้ายๆกับ หยิบเป็น first pick นะครับผมเอาง่ายๆคือไม่ได้เป็นแบบหยิบ first pick แบบบ่อยขนาดนั้นครับก็มีบ้างนะครับแต่ว่าผมว่าส่วนมากจะหนักไปทางการ draft มากกว่านะครับผมการ draft คืออะไรพี่วัน การ draft จะเป็นแบบอารมณ์ประมาณว่าเอาไปแก้ทางอาจจะพูดง่ายๆคือเอาไปแก้ทางแล้วกันเนาะก็คือแมตช์นี้นะครับผมเพิ่งชนะมานะครับผมแมตช์นี้ทำไมมันถึงเลือกลิงลมเร็วขนาดนั้นนะครับผม มาดูกัน แป๊บหนึ่งนะมันเร็วเกินไปเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายในการเฟกในการเลือก monster ของผมแล้วกันเนาะโอเค เพราะว่ามีหลายคนสอบถามมาเยอะนะว่าแบบพี่วันทำไมถึงพี่วันต้องเลือกแบบนี้ยังไงบ้างนะผมอันนี้จะเล่าให้ฟังแล้วกันนะโอเค first pick ของมาเนี่ยเขาเป็นริวเนาะริวเนี่ยแน่นอนครับมันจะต้องเล่นเป็นทีมแบบ CC ทีมแบบอารมณ์ประมาณว่าเล่นเป็นทีมศาสตร์หน่อยๆเนาะแต่ทีนี้เขากลับแผนเขาเล่นมาเป็นทีมรับเฉยเลยนะครับผมก็เลยแอบตกใจนิดๆแต่เล่นเกมรับไม่เป็นไรเราก็สามารถแก้เกมได้เหมือนกันเพราะว่าตัวที่มันแก้ทางริวได้เม็ดเสร็จเลยก็คือตัวของลิง กับม้านะครับสองตัวนี้ถ้าสมมติว่าในกรณีที่ริวเนี่ยปั่นสุ่ม4สุ่ม5ปั่นนะบอกก่อนว่า1โดนเคาน์เตอร์จากตัวของ skill ลิงถ้าติด stun เนี่ยแล้วถ้าเราเก็บริดได้เนี่ยไอตัวของม้าเนี่ยสามารถแทงริวได้เลยนะครับผม choice เนี้ยผมก็รู้สึกว่าผม draft ได้ดีพอสมควรนะครับเพราะว่าตัวของมอลลี่เองมันก็สามารถแก้ของคิเมล่าได้เนาะ แล้วก็ตัวเนี้ยตัวของดูอิดธาตุน้ำก็สามารถแก้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมดูอิดแก้น้ำเนี่ยคือครอบคลุมทั้ง4ตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทีนี้ในการเล่นเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ริวปั่น skill มาใช่ไหมครับแล้วลิงเกิดเคาน์เตอร์ไปอันนี้เป็นจาก passive skill นะครับผม แล้วก็ม้าเนี่ยเวลาที่ริว skill 2ไปปั๊บเนี่ยเนื่องจากว่าริวเป็นธาตุน้ำเนาะอันนี้เป็นธาตุลมโอกาสฉลับมันสูงมากทำให้โอกาสลดเกรดของม้าเนี่ยมันเป็นไปได้น้อยมากๆเลยครับดังนั้นม้าก็เลยทำการเข้า turn ได้เร็วนะครับเดี๋ยวพอม้าเข้า turn เสร็จปั๊บเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากครับคีมาน่าก็ต่อยไปครับเฉยๆนะครับผม นี่นะครับผมค่อยๆ soft ไปเรื่อยๆครับ โอเคตีไปครับอันนี้เราก็จิ้ม ตีไปฮะโอเคดีดมาเลยครับผมฮะนี่เคาน์เตอร์ครับผมฮะ นี่มาดิครับคือมันจะต้องเล่นไม่เล่นม้าก็ต้องเล่นลิงอ่ะ2 way นี่ครับผม ตึกตึกเค นี่เราก็สวนไปนี่สวนไปครับแต่ผม skill ไม่เต็มนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาส stun ก็จะน้อยหน่อยนะครับสวนไปนี่พอสมมติว่าเราฆ่าตัวของ ไอ้ลิสตายแล้วเรียบร้อยอันนี้คือเราก็สามารถฟรีได้แล้วครับคือฟรีสไตล์นะฮะทีเนี้ย ผมก็จะใช้ม้ากระทุ้งหน้าเขาเข้าให้นะผม ตึง ดูนะฮะม้ากระทุ้งหน้าไปเลยฮะดึงตึ้งตึ้งเห็นไหมแล้วถ้าคิเมล่าตายก็คือจบแล้วครับประมาณนี้เลยนะครับก็ชนะมาได้แบบใสๆนั่นเองนะครับผมทีนี้ผมก็สำหรับตัวของลิงธาตุลมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบนะครับคลิปวิดีโอนี้แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ที่สำคัญคือคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะว่าชอบไม่ชอบนะครับผมจะได้แบบเอามาทำการปรับปรุงเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผม see you next time จ้ะบุยบุย